เปิดคอลเลกชัน Waking Bee by หมากคิมค่ะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็เชิญพี่ๆทุกคนเลยมาที่ flagship store อันใหม่ของเราด้วยค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
เป็นไงบ้าง รักคอลเลคชันนี้
คอลเลคชันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
สำหรับเรา
โอ้ยตื่นเต้นมากตั้งแต่แบบว่าหมากกับคิมแบบ ยอมมาเป็น co-designer แล้วค่ะเพราะเรารู้สึกว่าเขาอ่ะเป็น inspiration ของการออกกำลังกาย active lifestyle เดินทางท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเป็นความตั้งใจของแบรนด์อยู่แล้วที่แบบอยากจะ launch collection ที่เป็นผู้ชาย แล้วก็ให้กลุ่มผู้ชายได้ครอบคลุมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว detail ในนั้นเขาแบบใส่ไว้แน่นมาก
ใช่เขาใส่ไว้ทุกอย่างทุกจุดเลยคือเขาอินมากพอเขาตอบรับปุ๊บเราก็คือทีมงานก็คือกรี๊ดกันมากๆ
อืม
แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
เป็นแบบว่าคอลเลคชันคู่รักไหมคะไหนๆก็
ก็อะไรอย่างนั้นเพราะเจ้าคิดว่าการออกไปผจญภัยหรือแม้แต่การออกกำลังกายอ่ะถ้าเรามี partner ที่ดีอ่ะจะยิ่งช่วยแบบบิวให้เรามีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นไปออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยิ่งแบบบวกกับเสื้อผ้าดีๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งทำให้เราแบบรู้สึกดีนะคะ มันมีแรงสู้ใช่ค่ะ
เขินนะ
คือเหมือนเสื้อผ้าสวยมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะตื่นใส่ขึ้นไปออกกำลังกาย
แต่ก็ตื่นมาใส่ไฟ
ใช่อยากใส่ออกไปแบบปวดโลกอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ก็ฝากไปด้วยเนาะกับ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับ collection Waking Bee by Mark
จะขยายอะไรไปอีกเยอะแยะมากมายไปเหมือนมันกำลังไป
คือความตั้งใจอ่ะเรา launch collection ที่เป็น travel กับ outdoor ก่อน แล้วก็จะมี swimwear ที่เป็นของผู้หญิงด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีก drop ต่อไปอ่ะก็จะมี active wear ซึ่งใครที่แบบอยากจะแบบ มีหุ่นดีๆ แบบพี่หมากพี่คิม แล้วก็อยากรู้ว่าเขาดีไซน์ออกมาเป็นในรูปแบบไหนบ้างก็อยากให้รอติดตามด้วยค่ะ
อ๋อเดี๋ยวมีอีกมีออกมาอีก
ใช่เดี๋ยวมี อีกล็อตหนึ่งค่ะ ก็อยากให้ฝากติดตามไปทางคอลเลกชัน Waking Bee by หมากคิม
เป็นนัก ธุรกิจ
เป็นธุรกิจสาว
เป็นนักธุรกิจแล้วเลยอีกหนึ่งขา
ก็ไม่ขนาดนั้นมันก็เป็นความชอบของเราด้วย เรารู้สึกว่าแบบการที่ได้มาทำตรงนี้เราสนุกด้วยค่ะ
เป็นเหตุยากนะคะระหว่างศิลปินการเป็นนักแสดงกับนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ ก็เป็นตัวเราเองนี่แหละค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นแฟนคลับอยู่ตรงนี้
อาจจะ ตั้งใจฟังมาก
คอยเชียร์ใช่คือแบบตอนคือเป็นบรรยากาศเดียวกับตอนไปถ่ายแบบเลยคือเราก็แบบโอ๊ยแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายของการเป็นธุรกิจคืออะไรครับ
เป็นแบบCEO
แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้ว่ากว่าจะ มีคอลเลกชันหรือว่ามี product มาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็สนุกดีค่ะ
ยากไหมล่ะ
ไม่ยากสนุกไม่ยากแหละไม่ยาก
แล้วพี่ถามว่าหวังใจแบบว่าเป็น CEO 100 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแม่เออ
มีโอร้อยล้านพันล้านนี้
อุ๊ยไม่อยากไปเรียก CEO เลยเราก็คือคนทำงานคนหนึ่งซึ่งเจ้ารู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันก็challenge เราไปอีกในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คอยปรึกษาผู้ชายยังไง
ผู้ชายเหรอคะ
ค่ะ support
ไปไหนผู้ชายไปไหนในวันนี้ไม่มาเนี่ย
ไหมคะวันนี้อยู่ไหนคะ
ก็ ไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็เราก็ทำงานกันเป็นทีมเนาะมันก็เป็นแบบคนละ feel กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คอลเลคชันนี้มีเรื่องผู้ชายด้วยภาวะไหนบ้างคะแบบมาลองใส่บ้างไหมเอ่ย
จริงๆก็หลายๆคนที่เป็นแบบแฟนคลับ Waking Bee อะค่ะก็ถามมาตลอดว่าจะมีคอลเลกชันผู้ชายออกมาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้ก็พร้อมแล้วมีทั้งแบบที่เป็น Travel Outdoor แล้วก็ Active Wear เลยก็อยากให้ สาวๆ introduce เพื่อนๆผู้ชายนะคะหรือว่าเป็นแบบคู่รักก็ได้ให้มาออกกำลังกายด้วยกันแล้วก็มาช้อปปิ้งที่ Waking Bee ค่ะ
จริงๆสเต็ปชีวิตของแต้วคือนอกจากนักแสดงแล้วแต้วยังคิดไหมคะว่าอนาคตมันอาจจะแบบผันตัวไปเป็นนักธุรกิจแบบเต็มตัวไปเลย
ก็คือยังไม่ได้อยากเรียกว่าเต็มตัวเนาะเพราะเรารู้สึกว่าหลายๆอย่างเรามี part ที่เราทำได้ไปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนการที่เราแบบได้ shift ไปทำอย่างนู้นอย่างนี้มันก็เป็นการเบรกจากงานแต่ละรูปแบบของเราวันไหนแบบเรารู้สึกแบบเรา burn out กับการแสดงเราก็อาจจะมาแบบทำงานที่เป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไป
ตอนนี้ทำอยู่กี่อย่างครับแต้วธุรกิจ
ก็มีเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับhealth ออกกำลังกายก็จะมี Waking Bee มีโปรตีนมีอะไร
อสังหาครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอสังหา
ก็ดีค่ะอันนั้นก็ไปได้ดีมากๆค่ะ
ก็คือ
เตรียมวาง
เหมือนโปรเจกต์ใหม่ๆใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเกี่ยวกับอสังหา
ใช่ค่ะก็ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างที่อยู่ในการก่อสร้างอยู่ก็น่าจะเสร็จแบบเป็นรูปเป็นร่างเลยปลายปีนี้ค่ะ
เขาว่ากลายเป็นเจ้าแม่ไปแล้วแบบว่า
ไม่ใช่แม่หรอกโอ้ไม่เลยก็เรียนรู้วันต่อวัน
เบอร์ใหญ่ไปเลย
แบ่งเวลายังไงอะ
ก็ได้
เออก็มันก็โอเคอยู่นะคือเราก็มีทีมที่เก่งอย่าง Waking Bee เนี่ยทุกคนก็เป็นdirector ที่แบบ รันทุกอย่างเราก็ดูในส่วนของการแบบทำแบบ PR อะไร
เมื่อสักครู่เห็นเชียร์มากเลยทีนี้แบบตั้งใจฟังมากเลยแต้ว
ใช่
เธออินไหมเธออินไหม
เห็นไหมเ
อินไหมล่ะ
เออ
อินกันไหมล่ะ
ห็นรูปงานแต่งคิดไหมเรายังเห็นไหม
ใช่อินอินอินแล้วก็รู้สึกว่าแบบน่ารักอ่ะแล้วเขาดูแบบเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยยิ่งตอนไปถ่ายแบบคือแบบ โอ๊ยทำไมมันร้อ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 นที่ตานิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เป็น inspire สำหรับงานเราไหมคะคิดเผื่อว่าเฮ้ยงาน
ยังไม่คิดเลยค่ะก็เท่าที่ฟังแล้วก็รู้สึกแบบโหมัน detail เยอะมากเลยแต่ว่าถ้าเราวันถ้าเรามีความรักอะอะไรมันก็จะแบบทำให้ทุกอย่างแบบ มีแรงสู้แน่นอน
อยากจะตัดต่างประเทศหรือที่ไทยคะงานเรา
อุ้ย แต่ใครก่อนดีกว่า
อ๋อ
แสดงว่ามีคุยกันแบบคะมีคน
ไม่มีค่ะไม่มียังไม่ได้คุยอะไร
หลายคนก็อยากเห็นงานแต้วเป็นยังไง
อะไรนะ อะไรนะ
อยากหลายคนก็อยากเห็นงานของแต้วแล้ว
รากงานของแต้วจะเป็นยังไง
นั่นนะสิเราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูค่ะ
เวลาเพื่อนแต่งงานอะไรเงี้ยมี moment ที่แบบว่าเอ้ยแบบหรือว่าเราถึงเวลาเราแล้ว
ก็ไม่นะเรารู้สึกว่าแต่ละคนก็มีแบบไทม์ไลน์ที่เหมาะของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
แต่ว่าตอนนี้มันเป็น
ตอนนี้มันก็เป็นในเรื่องของการแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปก่อน
งานเลยงานอย่างเดียว
ก็งานแล้วก็ใช้ชีวิตแหละแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้แบบไปโฟกัสที่ว่าแบบเมื่อไหร่หรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายมันก็ต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติของมันเนาะ
แต่ตอนนี้ก็คือ happy ดี
happy ดีค่ะ
แต่เหมือนอะไรก็สังเกตว่าข้างหลังก็ไม่ค่อยลงอะไร
ก็ลงบ้างนะคะอย่างเนี่ยก็มีตั้งใจจะลงอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาส
ตั้งใจจะ
ตั้งใจจะลงอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลง
คืออาจจะเห็นว่า
เดี๋ยวลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
คนที่ผ่านมาอาจจะแบบเห็นแบบทีๆไงแต่แบบเพื่อนไม่ค่อยได้เห็น
อ๋อก็อย่างที่บอกอาจจะแบบเหมือนเราก็ค่อนข้างมีเนี่ยงานหลายอย่างที่ต้องโฟกัสด้วย
เจอกันบ่อย
บ่อยนะคะก็
แต่แค่อาจจะไม่ได้แบบลง
ใช่ อาจจะไม่ได้ลงแบบว่ารูปใน IG แต่ก็มีใน story บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังอยู่ยังมีอยู่ยังมีแค่นี้เห็นอยู่
มีอยู่
ยังหวานเหมือนเดิมว่างั้นเถอะ
ก็หวานอยู่ค่ะ
เออ
ไม่อยากจะพูดขนาดนั้น
3 ปีแล้วก็ยังคาดหวังกันเหมือนเดิม
ก็ดีค่ะ
เออ
ของแต้วยังนั้นต้องรออะไรความพร้อมอะไร ที่ติด ก็ยัง
ไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ได้แบบพูดออกมาเป็นคำได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันก็เป็นแบบหลายๆอย่างที่มันจะต้องลงตัวในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้คือทั้งของเราของเขาหรือว่าของเรา
ก็ทั้งคู่แหละแต่ว่า
แล้วความพร้อมหนึ่งปีก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องเขาอาจจะไม่มีจริงก็ได้แบบแค่เราอาจจะไม่แบบไม่ได้ลองหรือเปล่า
มันแต่ว่ามันเหมือนแบบเป็นอะไรที่เราไม่ได้ control ได้ขนาดนั้นนะมันต้องหลายๆองค์ประกอบอย่างที่ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบ ถึงเราจะพร้อมหรืออะไรยังไงมันก็ไม่ใช่แค่แบบปัจจัยเดียวเนาะมันก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่ได้ว่ารอให้พี่ๆเขาแต่งก่อนอะไร
ไม่
ไม่เกี่ยวใครก่อนก็ได้
อ่า
แต่อยู่ที่เรา
ค่ะ
อยู่ที่เรา
ใช่อยู่ที่ความลงตัว
เอา รอไปก่อน
รอไปก่อนไม่ได้รอก็ใช้ชีวิตค่ะไปเรื่อยๆ
อ๋อ
โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
5 ปี
5 ปี
น่าจะ5ค่ะแต่ว่า
โอ้โห5 ปีแล้วโหทำ
เร็วจัง
5 ปีแล้วเนาะ
5 ปี
เตอร์ ทำกับประมาณ5 ปีเนาะ
รู้สึกว่าฉันต้องไปงานศพ
แต่
ก็5 ปีแล้วมั้ง
ใช่ป่ะ
เออ
ก็แสดงว่า 5 ปีแล้วไง
ไป
5 ปีแล้วไง
ปีค่ะ
มันร่วงอ่ะเนาะ
ไปนะคะไปผ่านไปไวนะคะตรงนี้หน่อย
แล้วค่ะแล้วค่ะต้องการนะข้างล่างนะข้างล่างค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าค่ะ
พี่เจ้าพี่เจ้าตรงนี้ด้วยนะคะ พี่เจ้าจ๋า
เจ้าค่ะ ต้องมีนะคะ
วันนี้ก็แบบเรียบร้อยไม่
วันนี้เรียบร้อยตัด
ไม่ใช่
ไม่บ้านก่อน
พี่เจ้าจ๋าพี่เจ้า
แล้วจ๋าหนึ่งสอง
แล้วค่ะ
เดี๋ยวตัดภาพไปงานช่องสามวันนั้น
แล้ว ไหน
คนละเรื่องเลยค่ะ
ก็คือประกาศ
ใช่ไหม
พี่เจ้า
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ไหมคะ